ปลูกได้เป็นวันที่สองแล้วนะครับ นี่นะครับก็เริ่ม เริ่มมียอดอ่อนขึ้นแล้วนะครับ นี่นะครับยอดเริ่มขึ้นแล้วนะครับ ปลูกเป็นวันที่สองแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ Watana Wat จะชวนท่านผู้ชมนะครับมาปลูก หอมนะครับ หอมในแก้วพลาสติกนะครับ วิธีนี้นะครับก็ จะช่วยสำหรับที่คนที่ มีพื้นที่น้อยๆนะครับ พื้นที่น้อยๆ ก็สามารถปลูก ผักไว้กินเองได้นะครับ ปลูกผักเองนะครับ ปลอดภัยแล้วก็ไร้ สารพิษนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มปลูกกันเลยนะครับ อ่า ตัวนี้ก็นำหอมมานะครับ แล้วก็ ปอก ตัดออกนะครับ ตัด ตัดหัวออกนะครับ แล้วก็จิ้มลงไปในดินเลยนะครับ นี่ตัดตรงปลายนะครับ ตัดออกเลยนะครับ รากตรงนี้เราก็ตัดออกด้วยก็ได้ครับ เพื่อกระตุ้นให้รากใหม่นะครับ รากใหม่ งอกขึ้นมานะครับ ใช้มือเรานะครับ จิ้มนำร่องไปก่อนนะครับ แล้วก็ ใส่หอมตามไปนะครับ ปาดนะครับ ปาดแล้วก็ นะครับ แล้วก็ จิ้มลงไปเลยนะครับ จิ้มลงไปในดินเลยนะครับ อันนี้ ไม่ค่อยสวยนะครับ เราไม่เอา ที่เป็นสองซีกนี้เราก็แบ่งออกได้เลยนะครับ แบ่งแล้วก็ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัด ปลาย แล้วก็จิ้มลงไปนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็แกะออกได้เลยนะครับ ปาดหัว แล้วก็จิ้มลงไปนะครับ อ่าปลูกเสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับดูกันชัดๆ ก็จะประมาณนี้นะครับ ใส่ประมาณแก้วละ สี่ถึงห้า หัวนะครับ ก็จะไม่แน่น ไม่แน่นเกินไปนะครับ กำลังดี อ่า ต่อไปนะครับก็เดี๋ยว มาผสมน้ำรดกันนะครับ นี่นะครับก็ใช้ เครื่องดื่มชูกำลังนะครับ ใส่ประมาณครึ่งฝา ตัวนี้นะครับประมาณครึ่งฝานะ แล้วก็ใส่ผสมกับน้ำนะครับ น้ำประมาณหนึ่งขันนะครับ เสร็จแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ แล้วก็ตักรดได้เลยครับ เอาแค่พอชุ่มนะครับ เพราะว่าแก้วเราไม่ได้เจาะเจาะรูนะครับ เอาพอชุ่มๆก็พอแล้วครับ ไม่ต้องไม่ต้องเยอะนะครับ ไม่ต้องใส่น้ำเยอะ ดูแลรักษานะครับก็จะรดน้ำนะครับ วันละครั้งหรือสองวันครั้งก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็เอามาตั้งไว้นะครับ ตั้งไว้ ในที่ร่มนะครับ ตั้งไว้ในที่ร่ม เสร็จแล้วนะครับก็ นำถุงพลาสติกนะครับมาหุ้มไว้ก่อนนะครับ ตัวนี้ก็หุ้มไว้ประมาณสักหนึ่งวันนะครับ นี่นะครับก็ ก็เสร็จแล้วนะครับ อ่า เรามาดูกันนะครับ อันนี้ก็ผ่านไปแล้วนะครับหนึ่งวัน นี่นะครับเริ่มงอกมาแล้วครับ นี่นะครับ อ่า แล้วเราก็ตั้งไว้ในที่ร่มก่อนนะครับ ยังไม่ต้องให้โดนแดดนะ ช่วงนี้ นี่นะครับ อันที่สามนี่ก็เริ่มเริ่มขึ้นมาแล้วนะ นี่เห็นไหม เริ่มขึ้นมาแล้วเนี่ย เนี่ยตัวนี้ก็เริ่มงอกมาเหมือนกันนะครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมนะครับ เจอกันคลิปใหม่ สวัสดีครับ